สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็อยู่กับหงอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ คือเรื่องมีอยู่ว่าเมื่อวาน มีคนคนหนึ่งโพสต์อยากกินหมูหันค่ะทุกคน ค่ะ ก็วันนี้ มามีพี่ เอฟ ซี โทรมาเลยค่ะว่าอยากกินต้องได้กิน ก็วันนี้ก็เลยมีพี่ เอฟ ซี โทรมาว่าน้องหงไปรับหมูหันด้วย พี่ส่งมาให้ แต่ให้หงออกไปรับที่บขสส่งมากับรถ เดี๋ยวไปรับหมูหันค่ะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้หงก็มาอยู่ที่บขสแล้วนะคะ อันนี้มาตามหา หมูหันค่ะ แล้วเมื่อกี้คนคนรถนะคะโทรมาบอกว่าฝากไว้ที่ที่ ตู้ขายตั๋วหมายเลขเจ็ด
มันจะซีอันเนี่ย
ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้หงก็ได้หมูมาแล้วค่ะ เป็นหมูหันนะคะ ค่ะนี่ค่ะที่โอ้ยคุณรามินนี่ทำไมดีจังเลยแค่พูดว่าอยากกินหมูหัน พี่เขาส่งมาให้โพสต์เมื่อวาน วันนี้ได้กิน เออ อยากกินต้องได้กิน แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่พรมากนะคะ ที่สนับสนุนหงกับคุณรามินมาตลอดอันเนี้ยส่งหมูหันมาให้หงกับคุณรามินได้กิน ยังไงเดี๋ยวหง เอาไป ให้คุณรามินก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้คือแกกำลังทำงานอยู่ ไม่รู้ว่าแกเลิกงานแล้วยัง เดี๋ยวยังไงขอติดต่อแกก่อนนะคะ แล้วไปเจอกันค่ะ ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้หงก็อยู่ที่ทำงานของคุณรามินนะคะ ที่สตู แต่ตอนนี้คือคุณรามินค่ะ ยังไม่เลิกงานยังมาไม่ถึง หงก็เลยมาดักรอที่นี่ เอาหมูหันมาเซอร์ไพรส์เห็นเขาอยากกิน เดี๋ยวรอแกก่อนนะคะเดี๋ยวขอเปิดดูก่อน หอมมากในขนาดอยู่ในกล่องนะเนี่ย หอมมาก ว้าว ทุกคน มาเป็นตัวตัว อืม เดี๋ยว รอคุณรามินมานะคะทุกคนคะ นี่ค่ะทุกคน หมูหัน อืม ได้กินสมใจอยากแน่ค่ะคุณคะ เขามาถึงแล้วเขามาถึงแล้วเขามาถึงแล้ว
อย่างอีก
มีคนบ่นว่าอยากกินหมูหัน
ครับ
มาเป็นตัวตัว
คือไหวเลย
มีพี่ เอฟ ซี ส่งมาให้
ครับ
เขาเคยติดต่อมาที่หง ให้หงไปรับให้
โอ้ ส่งมาให้หอศรีสะเกษเนี่ย
ใช่ส่งมาไปให้ไปรับที่บขส แล้วก็เอามาให้คุณ พี่พรค่ะขอบคุณพี่พร
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่พรด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ คิดบ่คิดว่าสิได้กินเลยไส โอ้ยเป็นตาแซ่บ
ดูดูหมูด้วย คุณรามีไหนลองลุกหน่อยเถอะคะ
ฮะ
ลุกหน่อย
ลูกไปไส
ลุกอ๋อลองลุกหน่อย อาหารหัน หมูหันนะคะทุกคน เนี่ยหมูหันตัวจริง
บ่ บอกไปเรื่อยๆเนาะ ว่าท่านเป็นหมู แค่ใกล้เคียงเฉยๆเว้ย ขอบคุณนะครับ สมใจอยากโพสต์เล่นๆ แต่ได้กินจริงๆ
ได้กินจริง อยากกินต้องได้กิน พี่พรบอกว่าอยากกินต้องได้กิน
ขอบคุณมากครับถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เลยนะ
ขอบคุณพี่พร ค่ะ
ครับ ก็ ผมจะกิน แล้วก็จะออกกำลังกายนะครับ
คือผมจะกินอ่ะ พอเชื่อได้อยู่นะคะทุกคนคะ แต่ออกกำลังกายอ่ะ รอดู
อืมมันต้องร้อน
หงบังเอิญจิ้ม ดูเป็นรูเลย เชิญค่ะ โอ้ เสียงไฟเลาะมาก ดูหน้าเขานะคะ น้ำลายอย่าเพิ่งไหล
ขอบคุณมากครับ น้ำลายสอเลย
ถ้ามีส้มตำเนาะ
นะมันก็สุดเท่านั้นแหละ
ส้ม ส้มตำ
อืม
ข้าวเหนียว
บ่เอาเนี่ยบ่เอา
อุ้ย หนังกรอบมาก อ่ะ อ่ะ ชิมเป็นพิธีก่อนคนอยากกิน เหมือนตัดเค้กเลยอ่ะ
ขอบคุณมาก
อุ้ย น้ำลายไหลอ่ะ อืม
กำลังมาแต่งานแบบเมื่อยๆเลยสมใจอยากสาธุเด้อให้เป็นหลับให้เป็นรวย <laughs> ให้เขารวยนะ ชิมก่อนเด้อลาคำแพงไอชิมก่อนเด้อ
คนหลังกล้องน้ำลายไหลอ่ะอืม ขอขอกินได้ที เราใช้มือเลย ดึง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  ดึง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 
นี่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ครับ
อืม อืม
กรุบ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 เลย ขอบคุณมากๆนะครับ
กรอบมาก
เป็น ปีใหม่แล้วของขวัญปีใหม่แล้วนี่
สมใจไหมคะ
สมใจอยาก ขอบคุณหลายๆครับ ก็ เนื่องในวันปีใหม่ไทยนะครับ ผมก็ขอให้ พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ แม่ๆพี่ๆทุกคน มีแต่ความสุขนะครับ ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนตลอดปีตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับน้ำมันปิดคลิปน้ำกันหนาไปหาหน้า
โอเคโอเคได้
ครับนี่
โอ้ หนังกับมันเนี่ย
เริ่มมือเดียว เป็นไง สิว่าจังได แนวคนมันเกิดอยากเนาะ
เป็นบุญมาถึงผมเลยเนี่ย อืม คนนึงโพสคนนึง ได้กิน
อืม
มาเป็นตัวตัว
เนาะ กินสองคนคือไม่หมดแน่
ไม่หมด
ให้เจี๊ยบมากินเป็นเพื่อน
อืม
ให้ เพื่อนที่รำด้วยกันวันนี้แหละอืมเป็นเป็นหมอลำเพื่อนกัน
จ้ะ
เจี๊ยบสุชาดากำลังกำลังมากำลังตามมาเดี๋ยวมากินเป็นเพื่อนกินสองคนนี่คือแบบ
เยอะมากกินได้มาสี่ห้าคนเลยนะคะเนี่ย
อืม
ค่ะก็หงก็ขออวยพรให้พี่ๆแม่ๆทุกคนนะคะที่ติดตามทั้งคุณรามินแล้วก็ทั้งหงนะคะมีความสุขความเจริญนะคะร่ำรวยๆนะคะ
ครับ
<laughs> หงก็ไม่รู้จะอวยพรหรือ
และขอให้มีความสุข อย่าได้จนเด้อพี่ เดินทางไปใส่ มาใส่ ปลอดภัย อย่าได้มีข้าง และให้เจ้ารวยสุขล้น สดๆเลยนี่ จบแล้ว
เอาจบแล้วเรา แล้วก็รอ โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณที่พี่ๆทุกคนที่อยู่เบื้องหลังด้วยนะคะก็ที่คอยสนับสนุนผมกับคุณรามินขอบคุณมากๆนะคะพี่คะ
อืม ไปกันเลย
ไปกันเด้อ
กินกันเด้อ
กินกันเด้อ
สิกินเพื่อเด้อ
<laughs> บ๊ายบาย